ฮัลโหล สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมา รีวิวสำหรับโดรนที่ยิงได้นะครับ ก็สำหรับผมได้โดรน ลำนี้มานานแล้ว แต่ว่ายังไม่มีชิปที่จะติดตั้ง เป็นแขนกล เป็นปืนที่จะติดตั้งให้เขาเลยนะครับ ก็โดรนตัวนี้เดี๋ยวผมว่าผมจะเอาไปใช้กับเจ้าโลกิ ซึ่งเขาหายตัวได้ ก็วันนี้ผมเก็บทองไว้ได้ 4,000 แล้วครับ ก็สามารถที่จะมาซื้อไมโครชิปไปติดตั้งได้ละ ทำให้โดรนตัวเนี้ยเขายิงได้ ก็มันจะมีในระยะ 500 เมตร damage 900 แล้วก็ในระยะ 350 damage 450 แต่ว่าผมจะเอาอันนี้ครับ อันนี้จะเป็น damage 2,800 ในระยะ 800 เมตรครับ cooldown นี่ทุกๆ 10 วิ เขาก็จะยิงได้ เดี๋ยวผมจะติดตั้งอันนี้ไปเลย ก็ทำการซื้อไปเรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อย ติดตั้งโดรนเสร็จ แล้วเดี๋ยวก็เข้าไปดูในเกมกันเลยนะครับ ก็โดรนลำนี้ผมก็จะเอาไว้ใช้กับเจ้าโลกินะครับ เดี๋ยวลองดู ครับ ก็เข้ามาในเกมในโหมด ยึดเสาสัญญาณนะครับ ผมก็จะเอาโลกิเล่นเป็นตัวแรก พร้อมกับโดรนที่ผมติดตั้งไมโครชิปเอาไว้เรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็นการยิงในระยะ 800 เมตรนะครับ เดี๋ยวดูว่าจะเป็นยังไงบ้าง ก่อนอื่นนี่เดี๋ยวผมขึ้นไปวิ่งบนหลังคาดีกว่า หวังว่าคงจะไม่เจอออจูนนะ เจ้าโลกิเขาจะแพ้เจ้าออจูน เดี๋ยวลองดูครับในระยะ ว่าจะทำ damage อะไรได้ อ้าว ใครยิงเนี่ย เพื่อนยิงไม่ใช่เรายิง เอ๊ะ เราโดนเขาจะทำงานยังไงเนี่ย ผมไม่แน่ใจนะเนี่ย แต่เบื้องต้นเขายังไม่ได้ยิงเลย หรือว่าเขารอ damage จากเรา ตอนนี้โดนสกอร์เปียนวิ่ง ใส่หลังอยู่ครับ ไม่ทันระวัง ตอนนี้โดนยึดไปแล้ว4เสา เกมนี้ไม่ได้แล้วสิ มัวแต่มา เอ๊ะ ทำไมโดนไม่ยิงอ่ะ ในระยะก็ติดตั้งไปเรียบร้อยแล้วนี่นา อย่าบอกนะเราซื้อไมโครชิปผิดเนี่ย โดนล็อกขาซะงั้นน่ะ ตอนนี้เขายึดสัญญาณกลับไปได้แล้ว ด้านนี้เพื่อนยึดคืนเดี๋ยวเรา มาแอบขโมยยึดเสานี้ เอ๊ะผมยังไม่เห็นโดรนเขายิงแขนกลเขายิงสักทีนะ แบบนี้มีโอกาสแพ้ได้นะ เอาละ ได้มาอีกหนึ่งเสา เขาหลบอยู่อีกนิดเดียวเองอะเลือดอยู่อีกนิดเดียวตอนนี้ ไททันเขากำลังมาแล้ว ได้ยึดได้ยึด อย่างนี้เราได้ยึด เอาละ โดรนเราไม่เห็นทำอะไรสักอย่าง แผนกลอะไรเนี่ยไม่เห็นยิงเลย ตอนนี้เจ้าคิดไททันคิดเข้ามาแล้ว ไม่สามารถจะ โดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้วตอนนี้ บ้านตัวเองแท้ๆปล่อยให้ใครเข้ามายึดไปเนี่ย ใกล้จะหมดเวลาแล้ว จะไปทันไหมหนอ ไม่ทันแล้ว ตอนนี้ เราต้องยึดให้ได้4เสา ถึงจะชนะได้ แพ้ไปแพ้ไป เดี๋ยวลองโดกิอีกสักทีสิครับว่ามันยังไงแน่ ทำไม damage เขา ไม่เห็นโดนเขายิงเลย ปกติเขาต้องยิงจิ้วจิ้วจิ้วนี่นะ ครับเข้ามาในเกมที่2ก็ยังเป็น สนามเดิม เดี๋ยวลองดูครับว่าสนามเดิมจะเป็นไงบ้าง ยิงระยะไกล ถ้าไม่มีใครเข้ามางั้นเราไปเอาเสานี้ก่อน ทีแรกนึกว่าเขาจะบุกเข้ามา ปล่อยให้เสาบ้านโดนยึดไปอีกแล้วเพื่อนเอ้ย คนเกิดใหม่ไม่ดูเสาเลย ถ้าเราดึงเกมเข้ามาทางเรานี่ก็เพื่อนเราก็สามารถ ไปขโมยเสาได้เนาะ โลกีเรา ไมโครชิปนี่ไม่เห็นทำอะไรเลย เดี๋ยวเราต้องไปช่วยเพื่อนแล้วเข้ามาทางนี้กันเยอะ เพื่อนยึดฝั่งนู้นไว้ให้ได้อีก2เสานะ ประคองไว้ให้ได้3เสา ไม่รอดไม่รอด ชิงเสานี้ให้ได้ เรือจะหมดแล้วจะหลบอะไรอหมิงไม่ต้องหลบแล้ว ลุยอย่างเดียว ลุยอย่างเดียวเลย เอาละเอาละเก็บไททันไปได้1ตัว เลือดเหลือนิดเดียวเอาแล้ว3ตัวเขาอาจจะใกล้หมด ปิดท้ายด้วยอีก1เสา เอาแล้วมาแล้วมาแล้วเขาเอาตัวอะไรมา ชนะไปครับเกมนี้โอ้โหลุ้นระทึก โลกิกับโดน เหมือนจะไม่ได้ทำอะไรเลยนะเนี่ย เอ๊ะทำไมไมโครชิปมันไม่ทำงานนะ เกมที่2นี่ก็ชนะไปอยู่ในอันดับ3นี่ ก็ยังทำ damage ได้ต้อง ล้านกว่านะเนี่ยถือว่าโอเคครับ ได้ทองมา1ได้ ถ้วยมาบวก7ก็คลิปนี้เดี๋ยวลองแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับเจ้าโดรน ที่ติดตั้งไมโครชิปเข้าไปเพิ่มอีก1ตัว ก็เดี๋ยวฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับขอบคุณนะครับ